เฮ้ยดูบรรยากาศที่นี่สิ เฮ้ยมันน่าตื่นเต้นจังเลยอ่ะอะ สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้มนะคะ นางสัจธารัตนากู้เกียรติเนาะลืมกันหรือยัง อ่ะ อุ้มมากับ Facebook หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด Spirit People นะคะ Facebook ที่คุณจะต้องกดไลค์เพื่อรับข่าวสารตำแหน่งงานดีๆจากเรานะคะอ่ะตอนนี้อุ้มก็อยู่ในงานรับปริญญามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โหดูบรรยากาศข้างนอกนะ ดูแล้วแบบนึกถึงอ่ะ นึกถึงเรื่องราวเก่าๆของเราอะจำได้ปะ อุ๊ยพูดอย่างนี้ก็รู้สิว่าจบมานานแล้ว อ๋อไม่ใช่นะคะเพิ่งจบเพิ่งจบ พอเห็นน้องๆบัณฑิตเนี่ยเขามาบูมบูมให้รุ่นพี่เนี่ยหืมรู้สึกแบบคิดถึงเรื่องเก่าๆเลยอ่ะอ๋อไม่โมมากดีกว่าเดี๋ยวเราไปชมงานรับปริญญากันเลยดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เขามีอะไรกันบ้าง ไปชมเลย
Let me take a selfie.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อุ้มก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์บัณฑิตกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เขาจบแล้วรู้สึกไงบ้าง
ดีใจเนาะ
และก็ตื้นตันมาก ๆ เพราะว่า
จบแล้ว
คณะเราเรียนหนักและแข็งแกร่งมาก ๆ ค่ะ ดังนั้นเราก็รู้สึกว่าเราผ่านมันมาได้ จริง ๆ ค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แบบเพื่อนๆมาแสดงความยินดีอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกดีครับ ก็จบสักทีไม่ต้องสอบแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยร้อนร้อนนัวนัวเลยค่ะ นัวนัว
นัวๆเลย
ก็ก็ดีค่ะ ร้อนค่ะ ตอนนี้คนเยอะมาก ไม่มีงานทำค่ะ ตอนนี้ก็ถ้าใครอยากจ้างก็จ้างได้นะคะ อยู่คณะนิติค่ะ ลงมา <laughs> กว่าจะกว่าจะได้
เมื่อเช้ามาปวดท้อง
เออ ประมาณนั้นเฮ้ยไม่ใช่
Let me take a selfie.
ถึงเวลาพบกับเกม ปริศนาและแป๊บๆกติกาง่ายๆเพียงตอบคำถามภายใน ห้า วินาที ตอบถูกเรียงกัน สิบ ข้อ รับบ้านเดี่ยวในโครงการเพิงเหมืองแหงนมูลค่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท แต่ถ้าท่านตอบผิดต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง เรามีเวลาให้คุณเพียงหนึ่งนาที งานนี้เจ๊บอกเลยว่า สติมาปัญญาเกิด สติเตลิด เป็นยังไงไปชมกันนะคะ
Caption be I want selfie.
หนึ่งสองสามข้าวผัดอเมริกันมีขายครั้งแรกประเทศอะไรคะ
ไทยประเทศไทย
โอเคขนมโตเกียวมีขายครั้งแรกประเทศอะไรคะ
ไทยค่ะ
ผีตานีอยู่ในต้นกล้วยพันธุ์อะไรหนึ่ง
พันกล้วยน้ำว้า
กล้วยพันตานีสิผีผีตองเหลืองอยู่ในต้นกล้วยพันธุ์อะไรหนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ
กล้วยไข่
กล้วยไข่เหรอ
กล้วยน้ำว้า
กล้วยหอมผีตองเหลืองไม่มีเอาเล่ใส่แว่นเพราะสายตาสั้นสายตายาวหรือว่าสายตาแฟชั่น
หนึ่งแสดงแฟชั่น
แฟชั่น
สายตาสั้น
อ๋อ
ตอบมึน
เศรษฐศาสตร์
ๆยอดสุดๆ
จบแล้วค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด Home Shopping ค่ะ